เขาก็เห็นว่าเฮ้ยคนนี้ต้องเป็นแบบ
ทางนั้น ศิลปินศิลปินท่านหนึ่ง
เออเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย
ไอ้ยูเฮ้ย
can can I take a photo
แค่ไหนแค่ไหน
คือแบบฝาก my friend อะแบบให้แบบโอเคโอเคได้เลยพอหยิบกล้องขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะถ่ายเขาถามว่าครับ
อ่า
เขาพอหยิบกล้องมาจะถ่ายเขาก็ถามว่า
เขาว่า
Are you บี ที เอส
บี ที เอส
เราก็เลย
No
เงียบเงียบไปนึงแล้วก็ No we are เอ็ม อาร์ ที
แล้วเขาก็เออโอ้โอเค
แล้วเขาก็ช็อตไปแป๊บนึงแล้วก็นั่งมอง
เออ
ช็อต feel ว่ามันเข้า feel หน่อยเราก็ปิดตา
ชัด ชัดฟิวว่า
ก็ปิดไปหมดไงใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งแว่นอะไรเงี้ยเขาคงคิดว่าแบบ
อืมไม่ไม่ได้ใส่เลย
มัน เขาไม่ได้มองฉันเป็นวีหรอวะ
อืม เขาน่าจะมองฉันเป็นจินละมั้ง จินนะ
แบบขอโทษอามีด้วย ได้ครับ อ๋อ
อ่ะ
มีอะไรแวบๆตรงนั้น ไม่เหมือน feel
ไม่ใช่ของเราด้วย
โอ้ยเหมือน feel สวนแซนด์วิชเหมือนกันนะ
ฮะ นี่เหมือนเหมือนเช่าที่ที่ลานพารากอนเขามา
มีมีอะไรอยากฟังอ่ะ มันมันเยอะดิ สักเรื่องนี่คือโมโหแล้วเหรอเนี่ย
เราเอ่อเรื่องเรื่องขากลับ
แล้วไง ขากลับมีอะไร ก็แต่ว่าเออไม่มีอะไรดีกว่า เตรียมว่าเราจะฟังเพลงแล้วน่าจะซ้อมอะไร
ขากลับไงขากลับไง
ขากลับเป็นไรเป็นไร
ขากลับทุลักทุเลไง
เอาเรื่องเพลงโอเค
อืมแค่นั้นแหละ
ชอบ จบละ เดี๋ยวฟัง ฮัลโหลฮัลโหล อะไรนะครับ รู้
อ่ารู้แล้วเหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
อืม
ได้อะไรเยอะเลยได้ซื้อซื้อเสื้อผ้า
ไม่ได้อะไรเลย
ฮะได้ได้ซื้อตามไม่ชอบซื้อตาม
เขาเขาใส่ร้ายดิฉัน เล่าหมดมันเอาแต่ความเท็จมาเล่า
ไม่เกี่ยวเลย วิอย่าพูดมั่วซั่วนะวิ เอาดีๆเหมือนมางานเดียวกันปะ
เอาดีมึงคือวิกูจีโดน กูโดนหลอกมึง
ใช่คือวิใช่คือวิเหรอ
มึงคือวิหลอกกู
คนนั้นชื่อใคร
จีจี
อ๋อจริงเหรอ
เป็นพี่น้องกันเขาเป็นพี่น้องกัน
อ้าวเหรอ
ใช่
ใครบอก ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นละครแบบย้อนยุคดึกดำบรรพ์อะไร
ของเพิ่งเร็วๆนี้
เรื่องละครเร็วๆนี้เองอ่ะใช่ปะ
ชื่อเรื่องอะไรตะวันตกดิน
ตะวันลับฟ้าอะไรสักอย่าง
ตะวันตกดิน
ใช่ไหม
ตะวันตกดิน
ตกดินเหรอ
พี่โอ๋คฑาเทพเป็นคนกำกับ
อ๋อเหรอ
ใช่
อืม
อืม
อ๋อวิ
วิ
คนที่คือวิคือพี่ยุ้ยใช่ไหมครับ
ใช่อ่ะวิคือพี่ยุ้ยจิรนันท์
อ่า มอลิมอลิรับบทเป็นวิ
แล้วก็
วิเลย
แล้วบทเป็นพี่ไก่
อะไรนะ
ครับ ครับ
อะไรไม่รู้นะ
เต้น
TikTok ไม่เล่นไม่ชอบเล่น ไม่ชอบเล่น TikTok เออมีแอปเออมีคลิปไหน in trend ส่งมาบ้างนะอยากอยากลอง cover
อาริกาโตโกไซมัส
อะไรนะนี่ ดาวอันนี้คือดาวดวงดาวที่มีมานานแล้วกันนี่เพิ่งเพิ่งเกิด
ดาวมรณะ ครับ เสียงเสียงหนูความถี่สูงมากเลยอะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วคนนั้นเขาเป็นอะไรกับหนู
หนูรู้จักเขาหรือเปล่าครับ
เขาเป็นอะไรกับหนูนะ เขาเป็นอะไรกับหนู เป็นแม่เหรอ
เป็นแม่ พี่สาว
เป็นพี่สาว
หมายหมายถึงว่าพี่เป็นอะไรกับหนูถามอยู่ว่า พี่เป็นอะไรมากหรือเปล่า
แล้วพี่เป็นอะไรมากกว่าคะ
ครับ อะไรนะ คืออะไรอ่ะ
ที่ออฟลงไง สาวขีดอีโมแดง
ไม่รู้จัก
ที่ออฟลงไงที่ออฟลงกับอาร์มอ่ะ
ที่เป็นแบบ
ที่มันทำหน้าอย่างเงี้ย
อ่า เหรอ มันทำของมันเองหรือ original เขาทำอย่างนั้น ไม่อันนั้นคือเขาต้องทำอย่างนั้นหรือว่าหรือว่าออฟเลือกจะทำอย่างนั้นเองหรือว่า original มาอย่างนั้นอ่ะ ไม่มีใช่ไหม
มันเป็นเทรน เป็นเทรน
เป็นเทรน
สาวหน้าขาวปากแดง
ผมเหรอ ผมเอามา
ดูไฟไลท์ ทำไมเขาทันดูไฟไลท์วะ เก็บคนนี้ไว้ไม่ได้นะเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขาแชร์
เหรอดูดูไฟไลน์ด้วยเหรอ
ไม่จริงอ่ะ
อ่าเพิ่งวันนี้
วันนี้ที่หลังไม่ได้ดูทันสมัยก่อน
เอาวันนี้วัน วันนี้
อ่ะใครทันไหม
วันนี้วันพุธวันเป็นวันอะไร
พี่ delete เลยนะครับ พี่อ่ะไม่ได้แชร์เลยนะ
ดีดีดีกว่านะเพราะรูปตอนนี้เริ่มจะมีรอยเยอะแล้ว
อะไรนะ อันนี้ดูจริงๆปะเนี่ยดูจริงดิ
เต้นกับใครนะ
ไม่ดูย้อนหลังดูสด
พี่บี
พี่บี
อ๋อ
อืม
พี่บี
อุ้ย ก็โบเก่งเหมือนกันนะ ก็บอกแต่หนูเก่งเก่งกับเต้นอีกแล้ว
ทางทางนั้นมีอะไรจะถามไหมครับ มีอะไรจะถามไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มีเนาะ ไม่มี
มีคนนี้จะถาม
ฮะมีใครบอกลงมาลงมา ไปถึงลงได้แล้ว
ครับ อะไรนะครับ ผมขอเสียงประมาณอ่ะลองโชว์เสียงดังๆให้หน่อย อ่ะคนนี้อ่ะสมมติจะถามอะไรพี่สักอย่างหนึ่งอ่ะ
เอา เอาเอาแบบเอาแบบคนที่จีวาแบบเงี้ย
อ่า อาจจะถามอะไรสักอย่าง
ถามไปสักอย่างอ่ะสมมติเดินอยู่ทางนี้เดินอยู่ทางนี้
โดยที่ไม่สนใจพี่เลย Action นะ Action พี่อาจจะไม่คำถามนะครับ พี่นักข่าวใจเย็นนะครับพี่นักข่าวพี่นักข่าว อะไรนะ
เป็นเป็นเป็นหนูหนูไม่ถามนะคะ อ่ะเขาบอกว่าเริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว
รอแล้วรอไปไงยังไง
ไปเรื่อยแล้ว
ร้อนหรือเขิน
ขอบคุณนะครับทุกคน
ขอบคุณนะครับสนุกมากนะครับวันนี้
ครับ take care นะครับทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ
อืม
ใครก็ตามต้องการดูแลสุขภาพอย่าลืมนะครับสินค้าจากไหนครับดอย
ดอยคำมีหลากหลายเลยนะครับ
ครับ
น้ำเกี๊ยวเจียวกุหลาบนะกินดื่มกันด้วย
เจลหลานดื่มตอนคืนให้นอนหลับสบายด้วยผสมครีมมีแต่คาโมไมล์
อืม มี แล้วก็ถ้าเกิดอยากผิวดีก็เป็นน้ำมะเขือเทศนะครับ
น้ำเสร็จเลย
มะเขือเทศ ช่วงนี้สตรอเบอรี่กำลังจะมาขายใช่ไหม ใช่ไหมครับ ยังเหรอครับยัง ต้นปีต้นปีกำลังกำลังแบบกำลังออกออกผล
โอเค
กำลังปลูกอะครับโอ้โห ไก่นะโอ้ย
ช็อต feel นะ shot feel ไหม shot feel
แล้วปีมาก กำลังปลูก
แล้ว
กำลังออกผลกำลังปลูก
โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มา
ขอบคุณนะครับ
นะครับ
감사합니 다
เดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ทำได้ไม่ได้
감사합니다.
เขามีเวลาพูดเยอะนะ
คะ staff ฝากเก็บของแฟนคลับที่ให้น้องหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวของเดี๋ยวจะมี staff เดินเก็บนะคะ เขียนชื่อที่ถุงให้พี่ด้วยนะคะ ว่าของใครเนาะเดี๋ยวพี่ได้ไปแยกถุงนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอความร่วมมือนะคะไม่วิ่งตามบูธน้องนะคะ นกไปแล้วแต่ว่าสเปรย์ยังขายอยู่นะคะใครยังไม่ซื้อนะคะเรียนเชิญได้ เนาะ green tea คาโมไมล์เลิศนะใครยังไม่ซื้อนะเธอเชิญได้ที่บูธหรือใครอยากสนับสนุนเซตสุขภาพสามร้อยเจ็ดสิบบาทเชิญได้ที่บูธเช่นเดียวกันนะเธอขอบคุณครับ
เขาเอาเด็กน้อยไปด้วย ใช่เหรอ แล้วเด็กคือไม่กลัวเลยอ่ะ ไหนลูกเดี๋ยวนี้ เอามาให้หมดเลยค่ะ คนคุยยังไม่มีเลยค่ะ